ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนนะคะ ก็จะได้ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ค่ะ สิ่งแรกนะคะเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละ หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ และเราก็จะพับครึ่ง และก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ไว้ใช้สำหรับทำฐานเกสรนะคะ ด้านในตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ และจากนั้นเราก็จะเตรียมริบบิ้นค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ มีความยาวเส้นละสามสิบเซนติเมตรค่ะ ไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกค่ะ ค่ะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ เราก็จะหยิบริบบิ้นจำนวนสี่เส้นขึ้นมานะคะ หยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนค่ะ จากนั้นหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ ตามด้วยเส้นที่สองมาประกบกับเส้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่นะคะ ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วก็จะได้ฐานสี่ ค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกค่ะ แล้วโผล่ประมาณนี้นะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐานแปด และจากนั้นเราก็ทำฐานลูกส้มค่ะ เราหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมา เส้นที่สองไล่ไปทางขวามือมาประกบกับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามประกบกับเส้นที่สอง และเส้นที่สี่ประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เส้นที่สองค่ะก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สามค่ะก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และจากนั้นหยิบเส้นด้านบนเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สามสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สี่ค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ จากนั้นใช้มือด้านซ้ายช่วยประคองไว้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมานะคะ ดึงริบบิ้นเข้าหากันอีกรอบนึงค่ะ และจากนั้นเราก็จะทำการวางทับ โดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ วางทับไปทางด้านหน้าโดยเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ และเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำจนสังเกตว่าเหลือสามเส้นนะคะ ค่ะเมื่อสังเกตว่าเหลือสามเส้นเราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันเส้นที่สองค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองค่ะดึงริบบิ้นเข้าหากันและเส้นที่สามค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันจากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับด้านนะคะเมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วค่ะเราก็จะทำการสอดเก็บโดยเราจะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้สอดไปทางด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะและเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือทำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดด้านแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะและเราก็จะเริ่มทำฐานเกสรดอกบัวค่ะเราก็เลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะพับเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้นแล้วก็ม้วนโค้งเข้าไปด้านในค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นถัดไปแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะและเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะพับริบบิ้นเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้นม้วนโค้งเข้าไปด้านในแล้วก็สอดใต้เส้นถัดไปค่ะโอเคค่ะเราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่ทำฐานเกสรจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะและเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะแล้วก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ โอเคค่ะเมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้านะคะแล้วผูกเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะจากนั้นนะคะเส้นถัดไปนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะทั้งหมดแปดด้านค่ะตัดประมาณนี้ค่ะจนครบทั้งหมดแปดด้านเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดด้านออกแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะนำริบบิ้นค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะจำนวนแปดเส้นค่ะมาสอดใต้ฐานเกสรนะคะจนครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ เทคนิคในการสอดนะคะเราก็จะหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะขึ้นมาแล้วก็สอด เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะเหลือไว้นิดนึงค่ะประมาณนี้และเราก็จะไล่วนนะคะสอดริบบิ้นนะคะจนครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบ นะคะ ทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบแรกนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ตัวอย่างในการทำกลีบก็จะประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราเลือกหยิบเส้นใดขึ้นมาค่ะ แล้วก็แล้วเราก็จะพับเข้าไปด้านในค่ะ ม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านในข้ามไปหนึ่งกลีบค่ะ แล้วก็สอดตรงเกสรนะคะ ในช่องถัดไปค่ะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้ค่ะ และเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือค่ะ พับริบบิ้นเข้าไปด้านใน ม้วนโค้งเข้าไปด้านใน ข้ามไปหนึ่งกลีบค่ะ แล้วก็สอดตรงเกสรถัดไปนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบด้านบนนะคะ จนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ แล้วก็ดึงแต่ละกลีบเข้าหากันค่ะ นะคะ ให้สวยงามตามที่เราต้องการ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างค่ะ ตัวอย่างนะคะในการทำกลีบรอบข้างค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ตัวอย่างรอบแรกนะคะ ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ผลักขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะ เข้าไปด้านใน ใช้ปลายสอดใต้เส้นถัดไปค่ะ ของเส้นนั้นที่เราหยิบค่ะ แล้วก็ดึงริบบิ้นเข้าหากันประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบแรกค่ะ ตามตัวอย่าง และจากนั้นค่ะกลีบที่สองเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ผลักริบบิ้นเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะ ใช้ปลายสอดใต้เส้นถัดไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบรอบข้างรอบที่สองจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบที่สามค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดค่ะที่เราต้องการขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ม้วนโค้งไปทางด้านหน้าค่ะ แล้วเราก็จะสอดใต้เส้นนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นขึ้นด้านบนนะคะ และจากนั้นเส้นถัดไปเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำกลีบรอบข้างอีกรอบค่ะ คือรอบที่สามนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ผลักออกมาด้านนอก แล้วก็ม้วนโค้งออกมาด้านนอก ใช้ปลายสอดบนเส้นถัดไปแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันพอประมาณนะคะ เราก็จะได้ลักษณะกลีบรอบที่สามประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นถัดไปนะคะ เราจะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ผลักริบบิ้นออกมาด้านนอก ม้วนโค้งออกมาด้านนอก ใช้ปลายสอดบนเส้นถัดไปค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบที่สามจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ แล้วก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะสอดเก็บนะคะ เราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะ และจากนั้นนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ พับไปด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วเราก็จะสอดเก็บใต้เส้นถัดไปประมาณนี้ค่ะ และจากนั้นเส้นที่สองเราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานนะคะ ในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ มือใหม่หัดทำค่ะ และนะคะก็ฝากนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ